ขอมากันมากมาย OnePlus 8T จัดไป สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะเสือเสือเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกนะครับของ OnePlus เจ้า OnePlus 8T เนี่ย ตอนแรกเนี่ย จะไม่มาจะไม่มาสุดท้ายเนี่ย ก็มาจนได้นะครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ย เจอในเจ้าตัว source code นะครับของทาง OnePlus เนี่ย ว่ารู้ว่าเจ้าตัว eight T ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะใส่เจ้าตัวกล้อง หกสิบสี่ ล้านเมกะพิกเซลมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ทั้งคะแนน Geekbench เนี่ยก็หลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มี leaks แล้วก็ rumors ใหม่ๆ มาอีกแล้ว ผมเนี่ยนะครับจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ leaks ข้อมูลในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบขอบคุณทางคุณ Max J นะครับ คนนี้เนี่ยก็เป็น leakers รุ่นใหม่นะครับ ไฟแรงมากที่กำลังจะขึ้นมานะครับ ก็เขาเนี่ยได้โพสต์นะครับคำว่า eight T แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัว OnePlus 8T เนี่ยจะใส่จะใช้ code name เนี่ยนะครับ ใช้คำว่า kebab นะครับ หลังจากที่ OnePlus เนี่ยสนุกสนานมากนะครับสำหรับเจ้าตัว code name ตั้งแต่ตอนแรกของเจ้าตัว OnePlus แปด Pro นะครับเขาใช้ code name ตัวนี้เนี่ยคำว่า Instant Noodle นะครับทุกอย่างเนี่ยเริ่มจะเป็นอาหารหมดละนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เจ้าตัวตารางตรงนี้ไว้นะครับ ส่วนตัวย่อนะครับของทาง OnePlus 8T เนี่ยก็จะเป็น เค บี ยี่สิบ นะครับ ก็คือ เค บี ก็ย่อมาจาก kebab นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ เนี่ยคือปี สองพันยี่สิบ ในปีนี้นี่เองนะครับ ส่วนการ confirm ที่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้เนี่ยว่าเจ้าตัว OnePlus 8T Pro เนี่ยจะมาไหมนะครับ จะมาไหมจะมาไหมสรุปไม่มานะครับ ก็ได้รับการ confirm ตรงนี้เนี่ยมาจาก leaker หลาย ๆ คน และก็ Product Manager นะครับของทาง vivo เนี่ยก็เป็นคนที่ confirm ว่าเจ้าตัว OnePlus 8T Pro ตัวนี้เนี่ยก็จะไม่มา แต่ว่าสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว OnePlus 8T เนี่ยก็แน่นอนนะครับ Snapdragon ตัวท็อปสุดนะครับ แปดหกห้า plus แน่นอนแล้วก็ เก้าสิบ เฮิรตซ์ refresh rate นะครับในหน้าจอเนี่ย Full เอช ดี นะครับ ส่วนกล้องเนี่ยเซ็นเซอร์หลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านเมกะพิกเซล มาพร้อมกับชาร์จเร็วนะครับ Super Warp Charge ตัวนี้เนี่ย หกสิบห้า วัตต์นะครับ Fast Charging นะครับ ส่วนเจ้าผมลืมบอกไปว่าเจ้าตัวเซ็นเซอร์กล้องเนี่ย หกสิบสี่ ล้านเนี่ยเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยใช้อยู่ชอบมากนะครับ ส่วนวันเปิดตัวที่ใกล้เข้ามาเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตเนี่ยผมจะรีบมา confirm ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วทุกคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัว OnePlus 8T เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง มีใครรอกันอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าเห็นสเปคอีกแล้วเนี่ยก็ไปเอารุ่นกลางๆอย่าง OnePlus Nord ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเอาเจ้าตัว OnePlus แปด Pro ก็ได้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้สันเสริญสันเสริญนะครับ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมยังต้องใส่หน้ากากอยู่นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเลยแชร์ subscribe.